ดาวพระเกตุโคจรย้าย ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะสำหรับชาวตุลดาวพระเกตุเข้าภพลาภะจะส่งผลกระตุ้นเรื่องโชคลาภใดกับชาวตุลไปอัปเดตกันได้นะคะ การทำนายนี้นะคะทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ ดังนั้นใครที่ทราบลัคนาราศีแล้วเป็นลัคนาตุลก็รับฟังได้เลยนะคะ ใครที่ไม่ทราบก็คือเกิดในช่วง สิบห้า ตุลาคมถึง สิบสี่ พฤศจิกายนก็รับฟังได้ รวมไปถึงใครที่คิดว่าตัวเองเป็นราศีตุลนะคะ จะคำนวณแบบไหนก็แล้วแต่ก็คือรับฟังได้เช่นกัน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งไว้นะคะสำหรับดาวพระเกตุนะคะเป็นดาวโคจรรายเดือนนะคะในช่วง ยี่สิบแปด มีนาคมไปเข้าสู่ภพเรือนใหม่นะคะ เรียกว่าภพเรือนลาภะจากเดิมที่ไปกระตุ้นเรื่องราววินาศนะคะ ดังนั้นชาวตุลถือว่าโชคช่วยนะคะ ดวงดีขึ้นในช่วงหลัง ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะ ดาวพระเกตุเป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องบุญเก่านะคะ เรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นพลังบางอย่างที่เกิดขึ้นทางดวงดาวนะ ดึงดูดโชคลาภมาสู่ชาวตุลนะคะ ส่งผลกับเรื่องราวโชคดีนะ กับเรื่องของสิ่งที่จับต้องไม่ได้บางทีช่วงนี้นะคะ จะมีโชคมีดวงดีเป็นพิเศษนะ โดยเฉพาะไปอยู่ตรงกันข้ามกับภพเรือนปุตตะนะคะ ก็คือเรื่องราวของการแย่งชิงแข่งขันประมูลต่างๆ เรียกว่าเป็นช่วงที่แย่งชิงทางการค้านะ หรือทำงานที่ผ่านมาปัญหาเยอะนะ อยู่ๆก็มีตัวช่วยนะคะ หรือว่าผ่านพ้นเรื่องราวการแข่งขันต่างๆ เอาตัวรอดทางค้าขายผ่านไปได้นะคะ เป็นดาวที่กระตุ้นดาวเสาร์อีกทีหนึ่งนะ เนื่องจากดาวเสาร์ตอนนี้นะคะ ก็อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับดาวพระเกตุเป็นเจ้าเรือนพันธุสำหรับดาวเสาร์นะ ทำให้ชาวตุลก็เกิดโชคดีขึ้นมานะ เกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวนะคะ มีโชคจากการใช้บ้านใช้รถทำมาหากินนะ อยู่ๆก็จะมีงานเข้านะ หรือว่าได้ลาภผลนะคะ โดยเฉพาะนะเรื่องราวในบ้านในครัวเรือน ไม่ว่าจะเป็นเลขบ้านเลขรถนะคะ หรือแม้แต่หากมีกิจกรรมบางอย่างที่ เกี่ยวข้องกับงานทางศาสนาช่วงนี้ก็ถือว่ามาเป็นลาภเป็นผลให้กับชาวตุลนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องทางศาสนาได้นะ ไม่ว่าจะเป็นงานมงคลนะคะ อะไรที่เป็นเชิงเลี้ยงพระเกี่ยวข้องกับสายมูรวมไปถึงอาจจะได้ข้าวของมงคลของศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่บ้านช่องบ้านเรือนนะคะ มีโชคลาภจากเรื่องพลังที่มองไม่เห็นบางทีก็มาในรูปแบบของลางสังหรณ์นะคะ มีจิตสัมผัสแม่นยำช่วงนี้นะคะ จะคาดการคาดคะเนอะไรก็มักจะไม่ค่อยพลาดนะ รวมไปถึงความฝันนะที่โดดเด่นนะคะ ดังนั้นใครที่ฝันแปลกๆ ฝันที่ บอกเหตุนะ หรือว่าฝันนำโชคลาภมาให้ก็เกิดขึ้นได้กับชาวตุลนะ ในช่วงท้ายเดือนมีนาคมเป็นต้นไป โชคลาภโชคดีนะคะ เกิดขึ้นกับเรื่องความคิดได้ เนื่องจากไปอยู่ตรงกันข้ามกับภพเรือนไอเดียความคิดการออกแบบสร้างสรรค์จินตนาการนะคะ ดังนั้นใครที่ทำงานที่ต้องใช้ความโดดเด่นเหนือคู่แข่งขันช่วงนี้ก็จะเป็นโชคทางไอเดียนะที่บรรเจิดขึ้นมานะคะ เรื่องของการมีโชคจากเรื่องเด็กเล็กๆคนต่างวัยนะ เช่นเป็นจุดเหนี่ยวนำทางการเงินนะคะ ลูกหลานประสบความสำเร็จบางอย่าง หรือมีข่าวเกี่ยวกับความก้าวหน้าของบุตรหลานบริวาร หรือเป็นความหมายเชิง บริวารช่วยเหลือนะก็คือหากมีปัญหาบริวารมาก่อนหน้านี้ช่วงนี้จะแก้ไขปัญหาผ่านพ้นได้บริวารผู้ช่วยเหลือทางการงานดีขึ้นก็เป็นได้นะคะนอกจากนี้ก็หมายถึงการสัมพันธ์กับสัตว์เลี้ยงนะช่วงนี้ก็คือรักชอบหรือว่าได้สัตว์เลี้ยงใหม่ๆเข้าบ้านนะหรือเป็นช่วงที่ได้ข้าวของถูกใจประเภทของสะสมของที่อยากได้นะคะมีรายได้เสริมรายได้พิเศษเกิดขึ้นเนื่องจากปุตตะก็คือประเภทงานอดิเรกสิ่งที่สนใจกำลังฝึกฝนเรียนรู้สิ่งใหม่แต่ก็สามารถสร้างเงินสร้างทองก็คือเกิดช่องทางหาเงินแปลกๆขึ้นได้เป็นความหมายเรื่องราวสังคมนะคะช่วงนี้จะสัมพันธ์กับเรื่องคนต่างวัยแวดวงเด็กเยาวชนนะคะทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ถือว่าจะมีงานเข้ามาเยอะขึ้นนะคะหรือเป็นเชิงการคบหาก็ได้ช่วงนี้มักจะสังคมสมาคมกับคนรุ่นเด็กๆนะหรือว่าเป็นโชคลาภจากการคบหานะคะการก่อเกิดความรักครั้งใหม่นะไปพบปะถูกอกถูกใจใครนะคะหรือช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่สังคมแวดวงใหม่ๆเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเข้าสู่สังคมที่ไม่เคยเข้ามาก่อนก็ทำให้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆนะคะมีความกระตือรือร้นกระปี้กระเป๋าเกิดขึ้นเนื่องจากภพเรือนปุตตะก็เป็นเรื่องของความหวังนะมีเหตุให้ชาวตุลลุกขึ้นมามีกำลังใจนะคะหรือว่ามีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตนะในด้านต่างๆสำหรับดาวพระเกตนะคะถือว่าเป็นตัวช่วยของชาวตุลนะเนื่องจากช่วงนี้ดาวหลายดวงไปอยู่ในภพเรือนอรินะคะดังนั้นภารกิจหลายสิ่งก็ถือว่ามารุมเร้าชาวตุลนะไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องภาระรับผิดชอบนะคะแต่เมื่อดาวพระเกตย้ายนะคะก็จะส่งผลกับเรื่องราวบังเอิญก็จะเป็นเชิงบวกมากขึ้นนะเช่นบังเอิญได้ลาภนะคะบังเอิญลูกหลานบริวารให้โชคกับเรานะบางทีก็เป็นเรื่องเงินทองนะคะที่คนบุคลิกเด็กๆเกี่ยวข้องสัมพันธ์ชักนำมาให้นะหรือว่าเงินทองที่สัมพันธ์กับเรื่องโชคเรื่องดวงช่วงนี้ก็จะมีเหตุหยิบจับทำกำไรบ่อยขึ้นได้โชคจากเรื่องสินทรัพย์นะคะก็หมายถึงเงินก็ได้หรือใช้สถานที่บ้านช่องหากินนะหรือเรื่องรถราต่างๆช่วงนี้ก็หากินจากสิ่งเหล่านี้นะคะโดยดาวพระเกตจะกระตุ้นดาวเสาร์อยู่ตลอดนะทำให้เรื่องราวทางพันธุก็คือได้ลาภอยู่บ่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นเกื้อหนุนจากครอบครัวได้เป็นช่วงที่ดาวกระตุ้นเรื่องสินทรัพย์นะคะเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่อยู่อาศัยนะก็อาจจะได้โชคก็คือใครที่กำลังอยากได้ทำเรื่องซื้อขายอยู่นะคะก็อาจจะมีจังหวะสำเร็จได้นะคะเนื่องจากดาวก็กระตุ้นอยู่ในช่วง ยี่สิบแปด มีนาคมถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคมสำหรับชาวตุลนะคะถือว่าบรรยากาศก็เริ่มดีขึ้นนะจากเดิมที่ภารกิจเยอะหนักหน่วงนะคะดาวการเงินก็เริ่มกลับมาโคจรเดินหน้าทำให้ในช่วงปลายเดือนไปแล้วนะคะชาวตุลก็เหมือนจะหายใจหายคอดีขึ้นนะกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะเรื่องราวทางความหวังใหม่ๆนะชีวิตก็ดูเหมือนจะมีจังหวะให้เราคืบหน้าไปได้นะคะจากเดิมที่หลายสิ่งก็ดูล่าช้าเงินทองก็ถดถอยสำหรับในช่วงเมษายนนะคะดาวรับผลของชาวตุลก็จะโคจรเป็นมหาอุดเล็งลัคนานะคะถือว่า เป็นกำลังแรงนะกับเรื่องโชคลาภชาวตุลก็อาจจะมีโชคลาภใหญ่เกิดขึ้นได้นะโดยมักเกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกค้านะคะเช่นได้ลูกค้ารายใหญ่นะคะมีคนเกื้อหนุนนะโดยเฉพาะเรื่องของเพศตรงข้ามนะคะเรื่องเงินทองเกี่ยวข้องกับคู่ครองนะหรือแม้แต่เรื่องของการได้รับเงินในการเจรจาเกี่ยวข้องกับคู่กรณีก็เป็นได้นะคะทำให้ช่วงเมษานะเป็นกำลังแรงของดาวรับผลของชาวตุลที่สัมพันธ์กับตัวตนนะถือว่ามีโอกาสนะคะได้เงินได้ลาภในช่วงกลางเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะคะสำหรับดาวพระเกตนะคะเป็นดาวสัมพันธ์กับเรื่องบุญวาสนานะก็คือบุญเก่าของเรานะคะใครทำดีไว้หรือว่าเป็นเรื่องวาสนาบุญกรรมที่ทำมาในอดีตนะคะก็ย้อนกลับมาให้คุณประโยชน์นะดังนั้นโชคลาภในช่วงเมษาจะมากน้อยอย่างไรนะมันก็ขึ้นกับพื้นดวงพื้นวาสนาของแต่ละท่านนะที่ทำกันมานะคะก็มีแนวโน้มนะคะชะตาก็เริ่มพลิกฟื้นดีขึ้นกันตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะที่ดาวพระเกตเข้ากระตุ้นภพเรือนลาภะสำหรับชาวตุลนะคะและดาวพระเกตนะคะอยู่ในตำแหน่งโยกหลังแก่ลัคนานะคะก็ส่งผลเป็นโชคเกื้อหนุนนะก็คือทำอะไรก็มักจะมีตัวช่วยนะคะเรื่องบังเอิญที่ผ่านมาทำให้เหน็ดเหนื่อยลำบากนะหลังจาก ยี่สิบแปด มีนาคมไปก็จะเป็นกระตุ้นเชิงบวกนะคะจังหวะฟลุกจังหวะเฮงจังหวะไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะก็อาจจะทำให้ชาวตุลจัดแจงจัดการเรื่องราวต่างๆในชีวิตได้ลงตัวดีขึ้นนะคะได้หยิบจับรับเงินนะหรือกำลังตึงๆเรื่องเงินก็อาจจะมีโชคมีดวงมีเงินแปลกๆเข้ามาให้หมุนเวียนนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวตุลนะคะในโอกาสที่ดาวพระเกตเข้าภพลาภะ ยี่สิบแปด มีนาถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ